สวัสดีจ้า ยายทิพย์คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะเห็นบ่แม่ยายทิพย์พาขึ้นมาตั้งต้นมะม่วงพุ่นพุ่น พี่น้องยายทิพย์พาขึ้นต้นมะม่วงนะคะ มาเก็บมะม่วงสุก เห็นมะม่วงสุกอยู่เทิงต้นอดบ่ล้นทนบ่ไหวเทิงสิเก็บเทิงสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ล่ะ พี่เด้อจ้าเด้อบักม่วงสุกก็ได้ อุ้ย นั่นเห็นบ่โลนแล้วพี่น้องบาด โลนลงพื้นดินแล้วจ้า พี่พ่วงหนึ่งแก่ทุกคน อันนี้หามนะคะ อันนี้หน่วยหามจ้ะทุกคน ภาษาภาคกลางเรียกว่ามะม่วงหาม ภาษาอีสานเรียกบักม่วงเฮิม บ้านยายทิพย์เด้อเอิ้นบักม่วงเฮิมบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังจ้ะ กำลังแก่กำลังสุก นี่แหละจ้าทุกคน หน่วยสุกว่าจะให้พี่น้องเบิ่งนำหลุดลงไปอยู่ใต้พื้นนะจ้า พูนอันหนึ่งพี่น้องจ๋า พุ่นหน่วยหนึ่ง สุกๆอยู่เทิงพุ่นเด้อจ้าเด้อ สุกๆอยู่บนนี้จ้า จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากมะม่วงสุกน้ำยายทิพย์ก็ได้ มาเอามะม่วงสุกจ้า ขึ้นมาตั้งต้นได้จ้าพี่น้อง เก็บมะม่วงก่อนได้อจ้าเด้อ ไปก่อนจ้ามดแดงสิกัดสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องที่เบิ่งรับชม